สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มากินแจ่วปลาร้านำสาวจันปารีสเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวจัน ขอขอบคุณหลายๆจ้า ตำน้ำพริกปลาร้าจ้ะพี่น้อง ส่วนประกอบก็สิมีพริกแห้ง พริกสด หัวหอม กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด คั่วให้หอมๆนะคะ แล้วก็เอามาตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ผงนัวเข้าไปค่ะ ก็ส่ำนี้นะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ แซ่บๆนำกันจ้ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำให้มันเข้ากันนะคะ เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เอามาใส่ถ้วย กินกับข้าวเหนียวแล้วก็เนื้อย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ มาเด้อค่ะ กินนำกันแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า